สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ comp ที่ผมเอาไปไต่จนขึ้น Challenger ใน Golden Spatula กันนะครับ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามันจะผมจะรวม comp meta มาให้นั่นแหละ comp meta ที่เอาไปใช้ไต่ rank ให้ขึ้น Challenger นะครับ ก็อ่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผม ผมมีสิ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผม stream เนี่ย ต้องบอกว่ามีคนมาถามผมค่อนข้างเยอะว่าพี่ครับ ผมเจอ comp นี้เยอะ ผมเอาอะไรไปสู้ดีครับ ผมเจอ Golden Scrap เอาอะไรไปสู้ Scrap ดีครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่า ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ คือเกมนี้เป็นเกมที่เล่นกันทั้งหมด แปด คนเนาะเล่นกัน แปด คนนะครับ เพราะงั้นคุณไม่สามารถหา comp ไปแก้ทาง comp คนอื่นได้ ต้องบอกว่า comp อะไรก็ top four ได้นะครับ ถ้าเป็น comp meta ย้ำว่า comp top meta นะ คุณเล่น comp meta comp อะไรก็เป็น top four ได้หมดเลย คุณไม่ต้องไปแก้ทางคนอื่นนะครับ คุณมองแค่บอร์ดตัวเอง คุณดูแค่ว่า item คุณมาเป็นยังไง ตัวละครมาเป็นยังไง augment เป็นยังไง และมีใครกำลังแย่ง comp คุณเล่นอยู่หรือเปล่า มีใครกำลังเล่น comp เดียวกับคุณไหม ถ้าเกิดไม่มีคุณก็เล่นไปเลย คุณไม่ต้องไปสนว่า comp ที่คุณเล่นมันจะแพ้ Scrap หรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้เจอแต่ Scrap คนเดียวทั้งเกม คุณต้องไปเจออีกหกคนอีกเจ็ดคนเนี่ย คุณต้องไปเจอกับอีกคนที่เหลืออีก ถูกไหมครับ ต่อให้ผมบอกว่านี่ครับ comp นี้เลยสามารถสู้ Scrap ได้ comp นี้ชนะ Scrap ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเอาไปเล่นปุ๊บ คุณเจอบอร์ดอื่นรัวๆเลย คุณเจอบอร์ดนั้นเจอบอร์ดนี้คุณแพ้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  คุณมาชนะ Scrap แค่บอร์ดเดียวถามว่ามันจะทำให้คุณ top four ไหม จะทำให้คุณชนะในเกมนี้ไหม ถ้าได้แต้มไหม ไม่คำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะงั้นเรามองแค่บอร์ดตัวเองก็พอนะครับ มองแค่บอร์ดตัวเอง มองแค่ item อะไรของเราพอแล้ว แล้วก็ดูอย่างดูที่ต้องดูอย่างเดียวคือดูว่ามีคนกำลัง contest comp เราไหม ถ้าเกิดไม่มีคุณเล่นไปเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ก็มีคนถามมาเยอะแหละนะครับ ก็เลยมาตอบกันในคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะเติมเกม Golden Spatula นะครับ สามารถไปเติมหรือสอบถามราคากันได้ที่ร้าน YADA Game Center ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YADA Game Center หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอด YADA Game Center ก็ได้นะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับ ยังไงก่อนเติมลองสอบถามราคากับทางร้านดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมมือถือบน พี ซี แบบลื่นๆเนี่ยผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับกับ LD Player นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้งานเองเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าลื่นๆทุกเกมนะครับ แล้วก็มีเกมที่คุณสามารถเล่นใน LD Player เนี่ยได้เต็มไปหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็น Golden Spatula ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับ มันลื่นแล้วก็เสถียรมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองใช้งานเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับในเว็บของ LD Player ซึ่งในเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ นอกจากนี้แล้ว LD Player ยังสามารถปรับการตั้งค่า เอฟ พี เอส ในเกมให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ และ เอฟ พี เอส แบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอฟ พี เอส ได้นะครับ ส่วนวิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากเลย ก็แค่เข้าไปปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ความการตั้งค่าการแสดงผลรายละเอียดตรงนี้ปรับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็น iPad ใส่ตัวเลขตามนี้ แค่นี้คุณก็จะได้ GoldenSpatula ที่ลื่น เอฟ พี เอส เยอะ แล้วก็มี shop แบบด้านล่างแล้วนะครับ โอเคครับ มากันที่ comp แรกละกัน ก็ comp แรกเออต้องบอกว่าผมจะจะขอแบ่งเงื่อนไขเอาไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ เงื่อนไขของการเล่นแต่ละ comp เนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมว่า comp นี้เก่ง แต่ถ้าคุณเอาไปเล่นแล้วมันไม่เก่งเนี่ย มันหมายความว่ามันมีเงื่อนไขที่คุณไม่ได้ คุณไม่ได้ของที่แบบมันตรงตามเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ผมจะแบ่งก็คือเป็นเงื่อนไขที่มี emblem และไม่มี emblem นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแบบแชร์ comp ที่แบบไม่ต้องมี emblem ก่อนนะครับ ก็คือเป็น comp scrap นะครับ comp scrap เนี่ยเราสามารถมาเล่นได้โดยที่เราไม่ต้องมี emblem เลยนะครับ emblem ถามว่าจำเป็นไหม ถ้ามีก็ดี เพราะว่าเราจะสามารถเอาตัวเอาตัวอย่าง Thunder ออกได้นะครับ นี่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ยมันจะเป็น comp หน้าตาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต้องเอาตัวหนึ่งออกก็อาจจะเป็นลอริสที่ต้องเอาออกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี emblem เราก็จะเล่นบอร์ดบอร์ดนี้แล้วก็เอา Thunder ออกแทนนะครับ อันนี้ผมแก้ให้มันเป็นแบบเป็นไอ้นี่แล้วกันนะครับ มันก็เป็นประมาณนี้มันเป็นหก scrap นะครับหก scrap แล้วก็มี Eris ตรงนี้เพื่อเอาแบบ bruiser แล้วก็เอา stun นะครับ บอร์ดจะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี emblem ซึ่งไอเทมทุกอย่างใช้เหมือนกันนะครับ มี emblem กับไม่มี emblem ก็คือใส่ตัวละครทุกอย่างคล้ายๆกันเลยเหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง แค่ว่าถ้าคุณมี emblem ก็เอา emblem มาใส่ให้ Eris แล้วก็ทำไอเทมเพิ่มให้ Eris ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ comp นี้นะครับ ที่คุณควรต้องมีก็คือไอเทม augment comp เนี้ยจะคุณจะยิ่งเก่งมากๆ ถ้าคุณมีไอเทม เพราะว่าไอเทมของคุณเนี่ยมันจะแบบใส่ใส่ใส่แล้วก็ห้อยทิ้งไว้ห้อยทิ้งไว้ห้อยทิ้งไว้ได้ ถ้าคุณยิ่งมีไอเทมเยอะแบบเช่นมีเกราะคุณก็ห้อยได้ มีตรงนี้ห้อยได้อีกทำให้คุณมีไอเทมเพิ่มขึ้นอีกนะครับ คือคุณจะเก่งนำคนอื่นด้วยไอเทมที่เยอะกว่าจำนวนไอเทมที่เยอะกว่า เพราะว่าหนึ่ง component ของคุณเท่ากับไอเทมหนึ่งชิ้นใน comp scrap นะครับ ตัวของ trait scrap เนี่ยมันคือการที่ถ้าคุณเปิดหก scrap ปุ๊บไอเทมทุกชิ้นที่แบบเป็น component มันจะกลายเป็น completed item หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าคุณเล่นหก scrap แล้ว ถ้าคุณเปิด trait หก scrap เรียบร้อยแล้ว ตรงตัวของไอเทมเนี่ยมันจะกลายเป็นไอเทมที่แบบเป็นไอเทมแนะนำของตัวละครนั้นนะครับ อย่างคอกิ ถ้าผมเอา belt ไปห้อยให้คอกิ มันจะเป็น Guard Breaker อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าเรามาดูที่ไอเทมแนะนำของคอกิเนี่ยมันไม่มีอันอื่นเลยที่ใช้เข็มขัดถูกไหมครับ เพราะงั้นการที่คุณเอาเข็มขัดมาห้อยให้คอกิเนี่ยมันจะการันตีว่าคอกิจะได้ไอเทม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับ Echo Echo เนี่ยเรา Tear ไปห้อยเพราะว่ามันจะเป็นเอ่อ Hand of Justice แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่มีไอเทมอื่นที่ใช้ Tear เลยเห็นไหมครับ ตรงตัวของไอเทมแนะนำเนาะ อย่าง Rumble ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นเป็น Hand of Justice แน่นอน เพราะว่าตรงตัวของแนะนำเขาไม่มี Tear เลย แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนกัน คุณเอา Rod ไปห้อยอย่างเงี้ย คุณเอา Rod Rod อันนี้ไปห้อยใช่ไหมครับ มันก็จะมีโอกาสที่มันจะเป็น เอ่อ เป็น เจ จี ได้ เป็น Rabadon ได้ เป็น Crown Guard ได้ เป็น Spark ได้ มันจะสุ่มไอเทม pool กว้างกว่า คือเราเราเราห้อยอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นไอเทมที่แบบมันมีประโยชน์แน่นอนนะครับ คืออย่าง Rumble เงี้ยถามว่าถ้าคุณได้ Spark มาเงี้ยมันเก่งไหมมันมันก็ไม่ได้เก่งนะครับ คือแบบมันมันเอาดูดเลือดมาตรงเนี้ยดีกว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีของ comp Scrap เนี่ยก็คือมันเป็น comp ที่คุณสามารถมาเล่นได้จากทุก spot เลยนะครับ ทุก spot จริงๆนะแบบคือคุณจะแบบมี Rod เยอะ มีไอเทม เอ พี เยอะไอเทม เอ ดี เยอะคุณสามารถมาเล่นได้ คือถ้าเป็น comp อื่นอย่างเงี้ยคุณแบบมี Rod เยอะบางทีเล่น comp เอ ดี มี Rod เยอะมาเล่นไม่ได้ละ หนักละทำไอเทมไม่ได้ แต่ comp เนี้ยคุณจะมี Rod เยอะก็ได้ คุณมี Rabadon คุณมี เจ จี คุณมี Crown Guard คุณจะมีดาบเยอะ คุณก็มี ไอ อี หรือคุณจะมาทำ ไอ อี โชจินให้แกงแพงต่อก็ได้ หรือคุณจะทำ Bloodthirst ให้ Rumble ก็ได้ คือคุณมีหลายทางเลือกมากๆในการเล่น comp นี้ คือ คือไอเทมอะไรมาก็เกือบจะเล่นได้หมดเลย ยกเว้นในเกมที่มันมีแต่ cloak มีแต่เกราะ มีแต่ cloak มีแต่เกราะ อันนี้จะยากนะครับ และอย่าง Belt เงี้ย Belt มาก็ยังเล่นได้ เพราะว่าคุณเอา Belt มาห้อย เพื่อเอา Guard Breaker ให้กับสองตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็น comp ที่เป็นหน้าตาแบบเดียวกันนะครับ ก็ผมจะแนะนำ comp นี้ก่อนละกัน อันนี้เป็น ห้า experiment นะครับ ห้า experiment เนี่ยสามารถเล่นได้จากทั้งสองเงื่อนไขเลย จะเป็นเงื่อนไขที่มี emblem ก็ได้ หรือเงื่อนไขที่ไม่มี emblem ก็ได้ แต่ถ้าคุณมี emblem แล้ว comp มันจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบมากๆเลย มันจะเก่งขึ้นเวอร์ๆเลย เพราะว่าถ้าคุณเอา emblem emblem เอ่อ emblem ของตัว experiment ไปใส่ให้สักตัวละครหนึ่งอ่ะแล้วให้มันไปยืนในวง experiment อ่ะ บอร์ดคุณที่เป็น experiment ที่ไปยืนในวง มันจะแยกร่างออกมาได้นะครับ ซึ่งมันเก่งมากๆตรงนี้แหละ อย่างมุนโดไปยืนเงี้ยมุนโดก็แบบแยกร่างมาเป็นสองตัวทวิชก็เป็นสองตัว วายก็เป็นสองตัว หรือว่าถ้าคุณใส่แค่ให้เคสลิน เคสลินก็เป็นสองตัวมาช่วยกันซูมประมาณนั้นนะครับ ก็บอร์ดนี้จะแบบมีหน้าตาประมาณนี้เลย ก็คือคุณเล่นอย่างนี้ก็ได้เนี่ย คุณเล่นบอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับ ถามว่าเล่นแบบมันสามารถเอา top four ได้ไหมบอร์ดนี้เอา top four ได้ แต่ถ้าคุณจะหวังที่หนึ่งก็มันยังเป็นบอร์ดที่ยังไม่สามารถหวังที่หนึ่งได้นะครับ ถ้าคุณจะหวังที่หนึ่งเนี่ยมันต้องมี Star Experiment แล้วคุณก็เอาไซล่าออก แล้วคุณก็ไปใส่ตัวอื่น ใส่ตัวห้าบาทหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยคุณจะแบบไปใส่ตัวนั้นใส่ตัวนี้เพิ่มได้ทำให้บอร์ดคุณเก่งขึ้นนะครับ ส่วนสำคัญของ comp นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะครับ Econ Augment จะสำคัญมากๆกับ comp นี้เนาะ เพราะว่ามันเป็น comp ที่ดูดิ คือ คือ comp มันแพงนะครับ comp มันค่อนข้างแพงเลย มันมีตัวสี่บาทเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บาทสี่ตัว ห้าบาทอีกสองตัวนะครับ ที่จำเป็นกับ comp นี้ เพราะงั้นแล้วผมจะให้ trick กับ comp นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ comp เนี้ยคุณอาจจะคิดว่ามันเป็น comp fast แปดแบบว่าเอ้ยพี่มันคือ comp fast แปดใช่ไหม จริงๆแล้ว comp นี้มันคือ comp fast เก้านะครับ จากที่ผมลองเล่นมานะ comp นี้ไม่ใช่ comp fast แปดเลย มันคือ comp fast เก้าเพราะว่าคุณต้องการสองตัวนี้มากๆ คุณต้องการเคสลินมากๆ เพื่อมาช่วยแบก damage คุณ โอเคแหละ ถ้าคุณไม่มีเคสลินไม่มีเจสในช่วง stage สี่บอร์ดคุณจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยบอร์ดผมก็ยังเก่งอยู่นะครับ ช่วง stage สี่อะไรเงี้ยแบบแบบมีทวิชมีมุนโดอะไรตรงนี้มา มันพอเล่นได้ แต่ว่าพอขึ้น stage ห้าเป็นต้นไปที่แบบบอร์ดอื่นเขาเริ่มมีตัว ห้า บาทมายืนกันแล้ว แล้วบอร์ดคุณยังไม่มีอ่ะ คุณยังต้องอยู่เลเวลแปดยังต้องนั่ง roll เลเวลแปดอ่ะ แบบเลเวลแปดยังไม่ฮิตเลยแบบขึ้นเลเวลไม่ได้เงินไม่พอ คุณจะเริ่มเสียเลือดเรื่อยๆ จนคุณบอทโฟนะครับ มันสำคัญมากๆ เพราะว่า สองตัวนี้เป็นตัวแบก damage ให้กับเราแบบมาก ๆ เลย อ่าไหนๆก็พูดบอร์ดนี้แล้วนะครับ ขอพูดไปเลยในกรณีที่ถ้าคุณมี Emblem แล้วกันนะครับ ถ้าคุณมี Emblem Experiment แบบนี้คุณเอาไซล่าออก แล้วใส่หมอด แบบนี้นะครับ เพราะว่าหมอดจะมา buff ให้มุนโดด้วยเนาะก็คือได้ Dominator ด้วยนะครับ แถมหมอดก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเหมือนกัน ถ้าเกิดหมอดมี item หรือว่าหมอดสองดาวนะครับ มันทุบพังเหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งบอร์ดนะครับ ที่จะเป็นบอร์ดที่มี Emblem หรือไม่มีก็ยังพอเล่นได้นะครับ แต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ บอร์ดเลเวลถ้าคุณไม่มี Emblem บอร์ดมันจะอ่อนลงแบบมหาศาลมากๆ แต่มันจะแก้ได้ด้วยการที่ถ้าคุณต้องมีเลอบองนะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วผมลอง test มาเป็นสิบเกมเลยว่าแบบระหว่างแบบถ้าคุณแบบมี X สองตัวให้เลือกเนาะแบบ Echo แต่ว่ามี Echo กับเลอบอง ถ้าคุณต้องเลือกลงตัวละครไหนสักตัวหนึ่งเพราะว่าสล็อตคุณมันไม่พอถูกไหมครับ เพราะว่าคุณสล็อตคุณจะแบบมีเจ็ดเลเวลเข้าไปแล้วนะครับ แล้วแบบคุณต้องมีหนึ่งสล็อตที่ต้องเล่นนะแบบว่าจะเล่นตัวอะไรดีนะครับ ในกรณีที่คุณไม่มี Emblem ผมแนะนำว่ามันไม่ใช่ Echo ผมลองมาแล้วนะครับ ต่อให้คุณใส่ Echo เข้าไปโอเคแหละ จิงจิงของคุณเนี่ยมันอาจจะได้ Ambusher skill ติดขีได้ แต่ damage คุณจะไม่พออยู่ดีนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มี Emblem Level เก้า ผมแนะนำเป็นบอร์ดนี้นะครับ คือเลอบองเนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะว่าตัว skill ของเลอบองเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราได้นะครับ ล่ามโซ่ศัตรูสี่ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเข้าด้วยกันเป็นระยะเวลา ห้า วิ สร้างความเสียหายเวทนะครับ แล้วก็กระจายระหว่างเป้าหมายทุกตัว โดยเมื่อตัวใดตัวหนึ่งได้รับความเสียหาย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายนั้นเนี่ยจะกระจายเป็นโบนัสความเสียหายจริงแก่เป้าหมายอื่นๆ ถามว่ามันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเลอบองล่ามโซ่ปุ๊บ สมมติว่าตรงนี้โดนล่ามโซ่เนาะ เลอบองโดนล่าม คือเลอบองล่ามโซ่ปุ๊บ โซอี้ skill ชิ่งชิ่งชิ่งจิง skill ปุ๊บยิงปุ้ม damage จะกระจายต่อเป็น true damage ให้กับตัวรอบๆ เท่ากับว่าเราจะทำ damage ได้มากขึ้นแบบเยอะมากๆ เป็นวงกว้างเป็น เอ โอ อี กว้างๆเลยนะครับ เพราะงั้นมันสำคัญมากๆ ผมลองมาแล้วเป็น Echo สองดาว item สามชิ้น กับที่ที่ไม่มีเลอบองเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับ damage ไม่พออยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้ว Echo เนี่ยมันก็ไปตายอยู่ดีนะครับ มันมันไม่ใช่ comp scrap อะคือมัน Echo ไม่ได้เป็น Rebel ไม่ได้เป็น scrap ด้วย เพราะงั้น Echo ไม่มีทางยืนได้นานแน่นอนนะครับใน comp นี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Emblem นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณมี Emblem ล่ะ ถ้าเกิดว่ามี Emblem Rebel Rebel อยู่ไหน ไหน Emblem Rebel Emblem Rebel อยู่ไหน Rebel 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 นี่อ่ะสมมติว่าคุณมี Emblem Rebel นะครับ ก็คุณจะเอาเอสเรียลออกได้ แล้วคุณก็จะใส่เป็น Echo ก็คือใส่ตัวที่คุณต้องการที่คุณขาดนั่นแหละ ที่แบบที่บอร์ดที่ไม่ไม่ไม่มี Emblem มันขาดนั่นแหละนะครับ ก็คือจะใส่เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยถ้าคุณมี Emblem ส่วนถ้าถามว่าพี่ครับ Emblem ใส่ให้ตัวไหนดีที่สุด เพราะว่าถ้าคุณอ่านจาก trait ของ Rebel เนี่ยมันให้แบบมันให้เลือดด้วยเนาะมันให้เลือดมันให้ เอ ดี ให้ เอ พี นะครับ ถามว่าเอ้ยพี่ ผมเอาตาไปใส่ให้ตัวแท้งดีไหม ตัวแท้งได้อึดขึ้นคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับ comp นี้เป็น comp burst damage มันไม่ใช่ comp ยืนนานยืนอึดนะครับ เป็น comp เน้น burst damage ให้ไวที่สุด เพราะงั้นคุณควรจะเอาตาเลเบลไปใส่ให้กับเลอบอง เพื่อให้เลอบองทำ damage ได้มากขึ้น พอเลอบองทำ damage มากขึ้นโซอี้ก็ปาปาปาชิ่งไปชิ่งมาจิ้งยิงปุ้มปิด damage ทุกอย่างจะหายไปทันทีนะครับ จุดสำคัญมันคือตรงนี้นะครับ อันนี้อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของบอร์ดที่คุณมี emblem เนาะ ส่วน item ของโซอี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ้พี่โซอี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำโชจินแล้วหรอ ใช่ครับโซเนื่องจากว่าที่ผมบอกไปบอร์ดนี้เป็นบอร์ด Burst Damage และ meta ณตอนนี้บอร์ดนี้ต้องเล่นแบบ Burst Damage มันไม่สามารถมาใส่โชจินแบบยิงนานๆได้แล้ว มันต้อง Burst Damage นะครับ เพราะงั้นโซอี้ตอนนี้มันเลยกลายเป็น item ที่แบบเป็นสอง item damage นะครับ เป็น เจ จี หนึ่งอันเพื่อให้ skill มันติดคริเป็น Guard Break หนึ่งอันเพื่อเอาค่าคริจากตัวหมัดมันด้วยตรงนี้นะครับ ได้โอกาสคริเพิ่มตรงนี้นะ แล้วก็ต้องบอกว่า meta ตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ไม่ใช่ meta ต้องบอกว่าเซตเนี้ยตัวละครที่มีเกราะที่แบบมันเพิ่ม shield แบบมี shield เด้งขึ้นมาเยอะมากๆ รวมถึงมี comp อย่าง Scrap อีกนะครับ เพราะงั้น Guard Breaker กับโซอี้เก่งมากๆนะครับ แล้วโซอี้ skill มันชิ่งอ่ะพอชิ่งไปปุ๊บตัวนั้นเอ้ยชิ่งไปโดนโดนตัวนั้นมีเกราะชิ่งไปปุ๊บอ้าวมีเกราะอีกแล้วชิ่งปุ๊บมีเกราะอีกแล้ว คุณจะได้โบนัส damage ตรงนี้แบบตลอดเวลานะครับ แล้วก็กุนซูคือทำให้มันตีไวนั่นเองเร่งตีไวแล้วก็แบบให้มัน skill ได้ cast รัวๆนะครับ ส่วนจิงจิงเนี่ยหลักๆเลยคือขอมีโชจินอันนึงนะครับสำคัญมากๆเพราะว่าจิงมัน cast ช้ามาก แต่ถ้าคุณถ้าในเกมนั้นคุณทำโชจินไม่ได้เนี่ย Blue Buff สามารถใช้แทนได้นะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วคือ Blue Buff กับโชจินของจิงเนี่ย อืมมันไม่ได้มีความเก่งที่แตกต่างกันมากขนาดนั้น แค่ว่า Blue Buff มันทำยากกว่านะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ tear ถึง สอง อัน คืออันนี้มันมันมันใช้ดาบเพิ่ม แต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณแบบหาดาบไม่ได้จริงๆ แล้วคุณมี tear เหลือเนี่ยก็ Blue Buff สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของบอร์ดนี้นะครับของบอร์ดเลเวลเนาะก็คือการที่ถ้าเกิดว่าในเกมนั้นคุณไม่รวย คุณจะเล่นยากมาก ยิ่งถ้าคุณไม่มี Emblem สมมติว่าถ้าคุณไม่มี Emblem แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Emblem Rebel คุณต้องทำบอร์ดต้นเกมให้เก่งมากๆ คุณถึงจะมาเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างแพง บอร์ดเลเวลไม่ใช่บอร์ด fast แปดแต่เป็นบอร์ด fast เก้าได้เลยนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นบอร์ด fast แปดที่แบบ fast แปดไปแล้วแบบ roll roll ให้แบบพออยู่รอดได้ แล้วก็ขึ้นเลเวลเก้าให้รีบขึ้นเลเวลเก้าให้ไวที่สุดเพราะว่าคุณต้องการเจอจิงถ้าถ้าคุณต้องอยู่เลเวลแปดคือการที่คุณ high roll เจอจิงที่เลเวลแปดคุณจะ roll เลเวลแปดต่อได้ แต่ถ้าคุณไม่เจอจิงยังไงก็ตามคุณต้องรีบขึ้นเลเวลเก้าให้ไวที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าคุณมี Emblem ล่ะ ถ้าเกิดคุณมี Emblem เนี่ยต้นเกมคุณอาจจะไม่ต้อง perfect มากก็ได้ มันยังพอเล่นได้นะครับ ยังพอไหวอยู่ ก็แบบอาจจะแบบชนะบ้างแพ้บ้างเลือดแบบ stage สี่มาแล้วเลือดเหลือประมาณแบบหกสิบอะไรเงี้ยก็ยังพอไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มี Emblem แล้ว stage สี่คุณเลือดเหลือประมาณหกสิบเนี่ยอันนี้เริ่มหนักแล้วนะครับ มันจะเล่นยากมากๆนะครับ อันนี้ก็ลองลองแบบลองไปปรับตามกันเองดูนะครับ ว่า spot ของแต่ละคนเป็นยังไงเนาะก็ต่อมานะครับก็จะเป็น comp อีก comp หนึ่งที่ผมก็เล่นบ่อยเล่นทุกครั้งที่มีเล่นทุกครั้งที่ได้นะครับ ก็คือ Bruiser Twitch นะครับ ก็จะเป็นมุนโดที่ใส่ตา Bruiser แล้วก็เล่นเป็น Twitch หน้าตามันก็จะแบบบอร์ดโง่ๆเลยนะครับ เป็น frontline เป็น Bruiser หกมาเลยตรงนี้ แล้วก็ใส่เป็นสอง snipe ใส่เจสเพิ่มเข้ามาแค่นี้เลย แต่ว่า item เนี่ย item ก็จะแบบ item ด้วยความที่ว่าเป็นมันเป็น มันเป็นบอร์ดที่ต้องบอกว่าไงดี เป็นบอร์ดที่เน้นอึดเนาะ มันจะยืนนาน เพราะงั้น Twitch ผมเลยใส่เป็นสองกุนซูกับ คือเน้นตีไวนะครับ เน้นตีไว เพราะว่าบอร์ดเรายืนนาน มันสามารถ scale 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 ความตีไวตรงนี้ได้เยอะมากๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่า spot บอร์ดนี้ spot ยังไงถึงมาเล่นได้อย่างเดียวนะครับ มีแค่เงื่อนไขเดียว แต่ว่าบางครั้งมันก็ยากก็คือ Emblem Bruiser นะครับ ต้องมีเท่านั้น ไม่มีอย่าเล่นนะครับ ไม่มีแบบ เฮ้ยพี่ผมไม่มีผมมาเล่นบอร์ดนี้ได้ไหมวะ ถ้าคุณไม่มี Emblem Bruiser คุณไปเล่นบอร์ด Experiment ที่ไม่มี Emblem แทนนะครับหรือถ้าคุณมี Emblem Experiment คุณก็ไม่ต้องมาเล่นบอร์ดนี้ คุณไปเล่นบอร์ด Experiment แทนเนาะ บอร์ดนี้สำหรับการที่คุณมี Emblem Bruiser ให้มุนโดเท่านั้น เพราะถ้ามุนโดไม่มี Bruiser มันเล่นไม่ได้เลยนะครับในบอร์ดแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวของไอเทมแทงก็เป็น Redemp มาลด damage นะครับ ส่วนของ Even Shroud เนี่ย Even Shroud ก็คือเอามาเพื่อให้มันมีเจาะเกราะนะครับ แต่ถ้าในบางเกมคุณทำเจาะเกราะจากส่วนอื่นได้ เช่นคุณทำ แอล ดับเบิลยู ได้ให้เคทลิน ก็มุนโดก็เปลี่ยนไปใส่เป็น Warmog หรือแบบไปใส่เป็นอย่างอื่นได้นะครับ ไปใส่ Warmog แทนก็ได้ เพราะว่ามันได้เลือดจาก Bruiser เยอะอยู่แล้ว หรือว่าจะไปใส่เป็น Dragon Claw ก็ได้ในกรณีที่แบบมีมี comp เวทเยอะ หรือว่าจะเป็น Bramble ก็ได้ถ้ามี comp เอ ดี เยอะในล็อบบี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาต่อที่อีกบอร์ดหนึ่งนะครับ เป็นบอร์ดที่มีเงื่อนไขอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นบอร์ด Enforcer เป็นบอร์ดที่แม่งเก่ง เก่งมาตั้งแต่แบบผมทำคลิปแนะนำ comp แรก ๆ เลยมั้ง ทุกวันนี้มันก็ยังอยู่และเคทลินยังคงได้ buff เรื่อยๆ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ แต่เอาเป็นว่าเคทลินตอนนี้เป็นตัวละครที่โกงแบบโกงมากๆ สังเกตว่าที่ผมแนะนำ comp ก่อนหน้านี้ไปก็เป็นแบบเป็นทวิชเป็นอะไรเงี้ยมันก็ใส่เคทลินนะครับ ซึ่งเคทลินมันโกงมากจริงๆนะครับในนี้แบบผมเล่นมากี่เกมก็คือเคทลินแบบเป็นตัวละครที่โกงที่สุดแล้วในเกมตอนนี้นะครับ เพราะงั้นบอร์ดนี้จะเป็นจะเป็นบอร์ดที่โกงที่สุดได้ ถ้าเกิดว่าคุณมี Emblem Enforcer นะครับ เล่น แปด Enforcer และคุณต้อง roll หาเคทลินให้เจอ เพราะงั้นบอร์ดนี้จะเกือบคล้ายๆ Rebel เลย ตรงที่ Rebel ต้องหาจิงบอร์ดนี้คุณต้องหาเคทลินนะครับ คือบอร์ดคุณจะแบบไม่ไม่มีทางเก่งได้เลย ต่อให้คุณมี Y สองดาว มีแอมเบซ่าสองดาว แต่ถ้าคุณไม่เจอเคทลินทุกอย่างมันจะจบทันทีนะครับ ต่อให้คุณ win streak มาช่วง stage แบบ stage หนึ่งถึง stage สี่คุณ win streak มายาวๆเลย พอ stage ห้าถ้าคุณยังไม่มีเคทลิน คุณจะเริ่มแพ้เริ่มแพ้เริ่มแพ้ คุณจะไม่สามารถชนะบอร์ดไหนได้เลยนะครับ เพราะงั้นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งของ comp นี้คือคุณต้องมีการเงินที่ดี คุณต้องมี Econ Augment เพื่อมาหาเคทลินขึ้นเลเวลเก้าให้ได้ มาหาเคทลินให้เจอ หรือถ้าคุณ high roll เลเวลแปดได้ อันนี้อันนี้ก็คือคุณจะสบายมากๆใน comp นี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ Augment ที่ชื่อว่า Martial Law ที่มันจะให้แอมเบซ่ากับเคทลินมาใน Augment เดียวกัน ถ้าคุณได้ Augment นั้นมา คุณแบบคุณสบายใจได้เลย คุณจะเล่นสบายมากๆ เพราะคุณจะมีทั้งแอมเบซ่ามาถือตาและมีเคทลินนะครับ แล้วก็ถ้าคุณไม่มี Emblem ถามว่ายังพอเล่นได้ไหมใน comp นี้ ผมลองมาแล้ว แล้วผมก็เจอมาด้วย มันยังพอเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Emblem ก็คือคุณจะเป็น comp ที่แบบเป็น หก Enforcer ก็แบบใส่ Elite ไปแทนก็ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณ หก Enforcer มันจะ require ว่าคุณต้องรีบมีเคทลินสองดาวให้ไวที่สุด ไม่งั้น damage คุณไม่พอ แต่ถ้าเกิดคุณมีตา Enforcer เคทลินหนึ่งดาวสามารถแบกบอร์ดในช่วง stage ห้าได้แบบสบายๆเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยเนาะถ้าคุณได้ แปด Enforcer เมื่อไหร่เนี่ย ก็คือเคทลินสองดาวสามารถแบก เอ้ย เคทลินหนึ่งดาวก็แบกได้ละ สามารถทำ damage แบกบอร์ดคุณได้ละ สามารถแบบทำทำให้คุณแบบทำให้คุณไม่แพ้ทำให้คุณไม่ bot four ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ comp นี้เนาะอ่ะผมแนะนำไปแต่ comp แบบ fast แปด fast เก้าอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แบบเป็น comp ที่แบบต้องขึ้นเลเวลหมดเลย อันเนี้ยเป็น comp reroll comp เดียวที่ ผมมองว่าเก่งใน patch นี้ใน patch ปัจจุบันนะครับ คือหลายคนอาจจะบอกว่าพี่เลต้าเล่นได้นะเลต้าเล่นได้แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเลต้าเนี่ยมันคือผมเล่นมาหลายเกมมากๆนะเลต้าแบบต่อให้แบบผมฮิตเร็วๆเลยแบบผมสามดาวไวๆมีแท้งสามดาวไวๆเลย มันยังทำได้แค่แบบเต็มที่เลยประมาณที่สี่ดีสุดคือที่สามนะครับซึ่ง อันนั้นคือในกรณีที่มันฮิตเวอร์ๆนะแต่ถ้าถ้าในเกมที่แบบเป็น default ปกติที่คุณไม่ได้ high roll คุณไม่ได้เจอเรต้าเร็ว คุณ item ไม่ได้ครบไวๆ มันแบบมันบอสโฟได้ง่ายมากๆนะครับคือ comp มันสู้กับ comp ใน meta ได้ยากยากมากๆคุณเจอ comp อย่าง Scrap อย่างเงี้ย คุณก็ตี Scrap ไม่เข้าเว้ยคุณตี Scrap ไป Scrap แม่งเด้งโล่ขึ้นมาโหคุณคุณต้องเสีย damage ไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ หรือว่าคุณเจอ Enforcer เคสดินยิงปั้งเรต้าล้มไปเลยแล้วคุณแพ้ไปเลยทันทีนะครับหรือว่าเจอกับบอร์ดอย่างเซริอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณเล่นเรต้าแล้วคุณต้องมาเจอกับเซริเซริสามารถสเกลจากสองคูซูได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเซริจะละลาย frontline คุณหมดเลยแล้วเรต้าคุณก็จะแพ้นะครับ อ่ะทีนี้เราพูดถึงบอร์ดเซริดีกว่าผมให้บอร์ดเซริเป็นบอร์ด reroll สองบาทที่เก่งที่สุดใน patch นี้นะครับ สิบสามจุดสาม นี้นะครับเป็นเรียกว่าเก่งสุดละนะครับ ก็วิธีเล่นก็ไม่มีอะไรมากมันจริงๆมันเป็น comp ที่เล่นง่ายมากนะครับเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับ Bruiser เมื่อกี้แหละแค่ว่ามันไม่ต้องมีตาไม่ต้องมีอะไรเลยคุณใส่หก Sentinel แล้วคุณก็ทำของเซริทำเซริทำเซริสามดาวเร็วสามดาวเร็วเนี่ยเป็นตัวแทงที่เก่งมากๆนะครับเพราะว่าตัว skill ของเร็วเนี่ยมันลดเกราะและต้านทานเวทด้วยนะครับมันขโมยขโมยมาก็คือลดนั่นแหละลดมาก็คือขโมยมาให้ตัวเองเพราะงั้นเร็วจะเป็นตัวแทงที่อึดมากๆเป็นตัวแทงหลักของบอร์ดนี้เลยนะครับ ส่วน Even Shroud Even Shroud เนี่ยผมก็ทำเพราะว่าผมอยากให้มันมีเจาะเกราะเนาะแต่ว่าเราแบบเราอาจจะ คือต้องบอกว่าเอ่อถ้าคุณไม่ทำ Even Shroud เนี่ยคุณต้องทำ แอล ดับเบิลยู ซึ่ง แอล ดับเบิลยู ใช้ธนูแต่ว่าเซริใช้ใช้ไปแล้วสองธนูเพราะงั้นธนูคุณจะหาค่อนข้างยากใน comp นี้นะครับ แล้วก็เซริเนี่ยมัน require ว่าคุณต้องมีสอง Attack Speed Item ก็คือเป็นสองกุนซูนะครับแต่ถ้าในบางเกมที่คุณมี Augment ตีไวนะครับพวกแบบ Clockwork หรือว่า Augment ตีไวต่างๆเนี่ยคุณอาจจะลดเหลือกุนซูเดียวได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีกุนซูแสงคุณสามารถใส่แค่กุนซูแสงชิ้นเดียวได้นะครับ เพราะว่ากุนซูธรรมดาเนี่ยมันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตีแต่ว่าถ้าเป็นกุนซูแสงมันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกุนซูแสงหนึ่งอันมีค่าเท่ากับกุนซูสองอันนะครับ แล้วก็การเบส การเบสเป็น item ที่สำคัญมากๆกับเซรีเพราะว่าด้วยความที่บอร์ดคุณเป็นบอร์ดหก Sentinel นะบอร์ดคุณ frontline มันอึดตัวละครคุณมีแต่ frontline อ่ะตัว carry คุณมีแค่เนี้ย อันนี้ไม่นับละกันนะครับตัว carry คุณมีแค่ตัวเดียวแล้วบอร์ดที่เหลือคุณแบบเป็นตัวแท้งหมดเลย คุณต้องการกันเบสมาเพื่อเอามา heal ตัว frontline นะครับกันเบสอ่ะมันสามารถ heal ตัวเองได้แล้วก็ heal frontline ได้ด้วยนะครับแล้วเซรียิงไวยิ่งยิงไวมันก็ยิ่ง heal รัวๆนะครับตัวไหนเลือดน้อยได้ heal ตัวไหนเลือดน้อยได้ heal เรื่อยๆมันทำให้บอร์ดคุณอ่ะยืนได้นานมากๆและยิ่งยืนนานเซรียิ่งเก่งนะครับเพราะว่าเรามีสองกุนซูประมาณนี้นะครับส่วนช่วง late game ช่วงแบบช่วงท้ายเกมเนี่ยคุณก็สามารถเอาแมดดี้ออกได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นตัวเก่ง ที่แบบเป็นโคตรตัวเก่งอย่างเคทลินนะครับ ก็อาจจะเอาไอเทมเหลือๆมาใส่แบบเป็นโชจินเป็น ไอ อี อะไรก็ได้เหลือไอเทมอะไรมาก็ใส่ได้เลยที่เป็นไอเทม เอ ดี นะครับ ก็ใส่ไปเดี๋ยวเคทลินก็จะจะช่วยแบกคุณในช่วงท้ายเกมให้เองเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ลองไปเล่นตามกันดูลองไปปรับปรับตามกันดูตาม spot ของแต่ละคนเนาะแบบตัวมาอะไรตัวนั้นมายังไงนะครับ ก็พยายามเล่นใน comp meta แล้วผมผมแบบผม scope กรอบของ comp meta มาให้แคบๆแล้วนะครับ มันน่าจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ